คิดว่า จำนวนเภสัชกรนั้นในอนาคตนั้นก็คงจะมีมากพอที่จะรองรับร้านยาที่จะมีเภสัชกรอยู่ประจำนะคะเรื่องอันนี้เนี่ย ถ้ามองในมุมมองเภสัชกรมุมมองของสภาเภสัชกรรมเนี่ยมองว่า ดี นะคะแต่ถ้ามองในมุมมองของผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมชุมชนนะคะเราก็อาจจะมองว่า chain store นี่เป็นอะไรที่น่ากลัวเพราะว่าการที่เขามีหลายสาขา อำนาจการต่อรองเนี่ยมันสูงนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะความหลากหลายของสินค้านะคะและยังแถมเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยนะคะดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่า สถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยจะเหมือนในต่างประเทศไหมนะคะแต่ในต่างประเทศเนี่ยเราแทบไม่เห็นร้านเดี่ยวเลยนะคะมันจะเป็น chain store หรือไม่ก็จะเป็นแฟรนไชส์หมดนะคะอย่าง CVS ที่ในสหรัฐอเมริกาหรือ Rexall ในสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันซึ่งบาง chain อาจจะกระจายทั้งประเทศแต่บาง chain อาจจะอยู่เฉพาะรัฐนะคะไม่ได้ขยายออกนอกรัฐแต่ทั้งหมดนั้นก็คือเขามีความหลากหลายนะคะมีความหลากหลายของสินค้าที่เราสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้นะคะจะเป็นทั้ง OTC และเป็น prescription นะคะ โดยเฉพาะ CVS เนี่ยดิฉันไปอเมริกาเนี่ยโอ้โหเราเกิดอะไรขึ้นดึกดื่นเที่ยงคืน มีทุกอย่างนะคะแล้วก็ไปได้ตลอดเวลานั้นอันนี้เป็นอะไรที่ เป็นเรื่องที่เทรนด์เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบริบทของประเทศไทยนั้นเนี่ย จะรองรับ chain store หรือเปล่าแต่ดิฉันมองดูแล้วว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะแล้วก็แนวโน้มของระบบต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยอย่างรวดเร็วนี้ฉันว่า มาแน่นะคะเรื่องของ chain store แล้วก็เรื่องของคนภาคธุรกิจที่มองเห็นอยู่แล้วว่า chain store เนี่ยคือจะเป็นอันที่จะทำรายได้ได้ดีนะคะนั้นก็จะมีความพยายามมากมายที่จะหาเภสัชกรไปอยู่ประจำให้ได้ครบทุกสาขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันมองเห็นว่า โดยส่วนตัวนะคะฉันคิดว่าถึงเวลาและกระมังคะที่ว่าพวกเราเองเนี่ยคงจะต้องรวมตัวกัน นะคะเราคงไม่ใช่คู่แข่งกันอีกต่อไปแล้วนะคะแต่เราคงจะต้องเป็นพันธมิตรนะคะเป็นพันธมิตรที่จะก้าวเดินไปพร้อมกันนะคะมันก็จะได้เดินไปได้ไกล แล้วก็มั่นคงถาวรกว่าเดินเดี่ยวนะคะในระยะแรกเนี่ยมันจะช้านะคะเพราะว่าอันนี้เราจะหาผู้นำในการที่จะเป็นคนนำแล้วก็ สร้างความเชื่อมั่นให้ทุกคนเชื่อมั่นว่า เนี่ยคนตรงเนี้ยส่วนเนี้ยจะทำการบริหารส่วนกลางได้ดีเพราะว่าในการที่จะทำมารวมตัวกันมันจะต้องมีผู้นำมันจะต้องมีคนที่ดำเนินการส่วนกลางให้ในเรื่องของการจัดซื้อในเรื่องของสต็อกในเรื่องของบุคลากร แต่ถ้าเป็นตัวเองนะคะทำร้านยาอยู่เนี่ยจริงๆเราก็อยากให้คนมา take care ในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพเราก็อยากให้มีคนมาดูแลส่วนนี้ไปแต่เราต้องมั่นใจว่าคนคนนั้นไม่โกงเราอะนะคะจะต้องมีการบริหารที่โปร่งใสเพราะฉะนั้นตัวเราในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพจะได้ทุ่มเท พลังทั้งหมดลงไปในเรื่องของการประกอบวิชาชีพจริงๆนะคะเราก็จะได้ รวบรวมสรรพกำลังในการที่จะสื่อสารกับ ลูกค้าหรือผู้มารับบริการนะคะสื่อสารในแง่ของความรู้ในเรื่องของยานะคะให้ลึกซึ้งมากขึ้นมีเวลาพูดคุยกับเขามากขึ้นซึ่งร้านยานี่มีความได้เปรียบกว่าโรงพยาบาลมหาศาลบอกให้เลยนะคะว่ามหาศาลเพราะเรามีเวลาเยอะมากในการคุยกับลูกค้าถ้าอันนั้นเนี่ยการจะดึงลูกค้าได้ขึ้นอยู่กับตัวผู้ประกอบวิชาชีพ เป็นประเด็นสำคัญเลยสิ่งประกอบอย่างอื่นนั้นมันเป็นปัจจัยเสริมที่จะทำให้ผู้ประกอบวิชาชีพมีเวลามีสมองที่แจ่มใสในการที่จะพูดคุยกับผู้รับบริการโดยไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของ แหมต้นทุนเรื่องของอะไรต่างๆนะคะเพราะว่ามีคนช่วยดูแลให้นั้นดิฉันคิดว่าเราจะได้ เปลี่ยน ร้านยาเป็นสถานประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมอย่างแท้จริงได้นะคะนั้นอันนี้เนี่ยก็มองว่า เทรนด์เนี่ยน่าจะเปลี่ยนและเราเริ่มจะมีคนที่จะ มาเป็นผู้นำนะคะในการที่จะมารวมตัวกันแล้วเพราะถึงเวลาแล้วนะคะคงจะไปคนเดียวไม่ได้แล้วนะ นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของ GPP นะคะคืออย่างที่เรียนให้ทราบว่าโรงพยาบาลก็มีมาตรฐานนะคะก็ประกาศใช้กันไปแล้วเนี่ยนะคะ แรกๆเนี่ย แรงต้านสูงนะคะ บางคนก็บอกว่าโอ้ยังไม่อยากทำหรอกเอาไว้ถึงเวลาก่อนค่อยทำแต่ดิฉันเห็นมาแล้วนะคะ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยใครเร็วกว่าจะไปได้ดีกว่ามีเวลา เดินไปข้างหน้าก่อนคนอื่นเขาเยอะนะคะเพราะนั้นเราคงไม่มีเวลาอีกแล้วนะคะที่จะชักช้า โรงพยาบาลมี มาตรฐานแล้วนะคะ โรงงานตอนนี้บังคับใช้แล้วนะคะGMP PICS บังคับใช้แล้ว อันนี้จะเป็นแรงผลักที่เร็วมากเลย คราวนี้ของเรานะคะของร้านยา GPP ก็จริงๆมันก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่ามันยังอยู่ในกลับเข้าไปพอเปลี่ยนรัฐบาลก็กลับเข้าไปอยู่ในกฤษฎีกาอีก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ GPP ออกมาประกาศเป็นกฎกระทรวงเนี่ย ดิฉันคิดว่ามันเหมือนกับมี แรงบังคับแล้วนะคะนั้นอันนี้ในเรื่องของมาตรฐานก็จะไปได้รวดเร็วขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ควรรอให้ถึงเวลาที่เขาจะมาบังคับ แต่เราควรจะ voluntary นะคะ สมัครใจที่จะทำไปก่อน นะขณะเดียวกันเราก็จะทำเรื่องอื่นควบคู่กันไปด้วยนะคะ นอกจากการพัฒนาในเรื่องของ GPP แล้ว นั้นในวันนี้เนี่ย ดิฉันก็อยากจะฝากนะคะ ฝากว่าพวกเราคงจะต้องปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องปรับวิธีคิดนะคะ ต้อง paradigm shift เลยนะคะ วิธีคิดเนี่ยต้องเปลี่ยนนะคะ เราอย่าไปต้านการเปลี่ยนแปลง แต่เราต้องพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า พร้อมๆกันนะคะ เราต้องรวมตัวกันให้ได้ เพื่อให้มีพลังในการต่อรองที่สูงนะคะ และเราก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ เราก็จะเดินไปได้ไกล อย่างมั่นคง แม้แต่ในระยะแรกจะช้าก็ตาม แต่ที่สุดแล้วเราก็จะอยู่ได้นานนะคะที่ฉันฝากไว้นะคะ ให้พวกเราได้กลับไปคิดกันให้หนักๆนะคะแล้วก็คาดว่าสมาคมเภสัชกรรมชุมชน ซึ่งวันนี้เนี่ยน่าชื่นใจมากนะคะ ที่มีคน register เข้ามาเยอะ มีทั้งคณาจารย์ ทั้งนักศึกษา ซึ่งอันนั้นก็เป็น จริงๆแล้วเป็น combination ที่สำคัญมากในการที่จะช่วยการพัฒนานะคะ เพราะในด้านของวิชาการจริงๆ เราต้องพึ่งพามหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะคะ มีคนมาร่วมกับเราเยอะมาก เพราะนั้น คงไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปแล้วนะคะ ที่เราจะเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะคะดิฉันก็ฝากเอาไว้ให้คิดด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่าสมาคมเภสัชกรรมชุมชนคงจะเป็นหัวหอกในการที่จะเดินนำไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะคะ บัดนี้ดิฉันก็คิดว่าคงจะได้ เวลาแล้วนะคะ เวลาอันสมควรก็ขอเปิดการประชุมใหญ่ของสมาคมเภสัชกรรมชุมชนประจำปี 2554 บัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านนายก